สุดท้าย นี่คือจุดจบหรือจุดเริ่มต้นใหม่ แมวขาวออกคำสั่งทุกคนลุย พลังแห่งมิตรภาพระเบิดออกเป็นแสงสีฟ้า ทุกตัวโจมตีพร้อมกันกรงเล็บไฟดาบและพลังพิเศษ แต่ว่าบอสใหญ่ยังคงยืนเฉยๆราวกับไม่ได้รับความเสียหายเลยข้าคือความมืดที่พวกเจ้าสร้างขึ้นเอง บอสใหญ่เหวี่ยงพลังเงาสีดำทำลายพื้นที่โดยรอบ ฝุ่นตลบแมวเพื่อนล้มลงทีละตัว แมวขาวกรีดร้องอย่าเป็นอะไรนะแมวบันโจ้เข้าขวางหมัดสุดท้ายแทนแมวขาว พวกเราอยู่เพื่อกันแอละกันอย่ายอมแพ้ แมวขาวร้องไห้กลายเป็นพลังสีทอง ภาพย้อนอดีตตอนทุกคนพบกันครั้งแรกแสงสีทองห่อหุ้มแมวขาว ดาบและโล่กลายเป็นแสงสวรรค์ ข้าไม่ใช่แมวธรรมดาอีกต่อไป ท่วงท่าการโจมตีเปลี่ยนเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและเฉียบขาด บอสใหญ่เริ่มถอยแต่ยังไม่ยอมแพ้เพื่อทุกคน เพื่อโลกที่มีรอยยิ้มอีกครั้ง แมวขาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดาบแสงในมือส่องวาบ ฟาดฟันบอสกลางอากาศ เสียงระเบิดดังสนั่นความมืดสลาย ปราสาทถล่มลงช้าๆเหลือแต่แสงอรุณแมวขาวยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ ท้องฟ้าแจ่มใส เพื่อนๆค่อยๆเดินเข้ามาล้อมรอบสดใสยิ้มแย้ม พวกเราทำได้แล้ว